เอาไว้ที่เก่าเนอะ
ที่เก่าอะ
ครับ
โธ่
เสียบไป สี่ขึ้นเชือกนี้
ที่มือก็เลยนะกำ
ว่าพอดีได้ใส่กิ๊บ บ่ได้ใส่กับคน
กิ๊บ บ่ได้ใส่กิ๊บอยู่ข้างหน้าพุ่นน่ะ เดี๋ยวว่าห้าม
แล้วมันก็มัดออกเลย แล้วมันมัด
เดี๋ยวพันก็บอก
หมายถึงโทรศัพท์
พระอุปคุตเจ้า ไปตรงนั้น ได้มาส่ง
เย็น
เอาละ ลงที่น้ำมันละ เอาละ ถึงที่ถึงทางเนอะ แม่น้ำคงคา เอาละ ขึ้นมาละ
<laughs> แล้วก็เล่นน้ำต่อบ่ เป็นลำ
เจ้าบ้านเจ้าช่อง
เพิ่ม บอกเณร ครับ บอก
เณรเนอะ
อ๋อ เณรฝั่งประเด็นนะเจ้า
เออ ทั้งสองตนนะ เอา
เป็นลำห้วยธรรมชาตินะคะ
เดี๋ยวไปอาบ อ๋อ ข้างหนึ่ง เออ แล้วก็เก็บบาตร
เป็นลำห้วยที่ชาวบ้านเรานะคะ น้ำตรงนี้นะคะ คือไว้ทำนาทำไร่นะคะ แล้วก็สวนนะคะ เป็นวิถีชีวิตธรรมชาตินะคะ
ถ้าต้องเปียก
ตอนนี้นะคะ นำท่านอุปคุตนะคะ กลับสู่แม่น้ำแล้วนะคะ งานที่วัดก็เรียบร้อยแล้วนะคะ